สวัสดีครับนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับนะวันนี้สนามยิงปืน นินอันดามันกระบี่นะครับนะ น้ำพร้อมนะครับพร้อมไหม น้ำพร้อมนะครับน้ำแข็งนี่น้ำแข็งมาจากไหนครับนะ
มาจากสุภาพันธ์เอ้ยสุภาพันธ์
น้ำแข็งที่ไหนครับ
น้ำแข็งหลอด
อ่าน้ำแข็งที่ไหนเอาโปรโมทหน่อยดิน้ำแข็งที่ไหน
ธุรกิจน้ำแข็งหลอดครับ
โอ้ครับนะอยู่เหนือคลองใช่ไหม ครับ อ่าตอนนี้ครูเราก็เตรียมพร้อมอยู่นะครับ เตรียมพร้อมสนามอยู่ อืม นะครับครูรอได้นะครับนะนักเรียนจะมาสักนะจะมาเก้าโมงสิบโมงครับยินดีนะครับนะครูรอได้วันนี้ให้ความรู้เต็มที่นะครับนะเต็มที่นะครับนะไม่มีปิดนะครับนะ นะมาเรียนกับครูโบแล้ว นะ ได้ครับได้ น้องๆครูก็ นะครับ จัดการเรื่องสนามกันครับเรามีวันนี้เรามีที่ล้างปืนนะครับนะ นะแล้วตอนนี้นะครับ สภาพนะครับให้มาฝึกปืนอบรมดูสภาพมันนะนะ
อยู่ในป่าสามสี่วันแล้วพี่
นะ มามาพักผ่อนนะครับครูมาพักผ่อนกันนะครับนะมาพักผ่อนพักผ่อนนะนะ วันนี้ครูเก่งก็ขน ขนปั๊มขนอะไรมานะครับนะพอได้ เอ่อเผื่อจะมี อ่าแต่ท่านมาทำการล้างปืน นะครับนะ
ภาพแย่พี่ร่างกายเพิ่งออกมาจากป่า
มาเรื่อยๆนะครับนะครับ พบกันนะครับเก้าโมงนะครับเราจะรอไปเรื่อยๆนะครับนะวันนี้น่าจะได้สักสักสิบสิบท่านนะครับสิบท่านก็โอเคแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับ
ผมไปมีดเลย